ได้ดีมาก
โกริลลาบอกฉันจะไม่มีฉันจะไม่รักคุณเป็นศิษย์อีกแล้ว
ยิ่งโดยเฉพาะเวลาเข้าคู่กับน้องเปรี้ยว
ก็นี่ไงถึงดูของเพื่อนไงถ้าเป็นเป็น
ก็ดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่ง
ออฟหน้าแบบตรงมากเลยเพิ่งสังเกต
ทีนี้ วันนั้นเนี่ยพอดีอาไม่ได้อยู่บ้าน
มันก็ฟังก็เลยรู้เลยว่าเออใส่ใส่เอียร์มอนิเตอร์
มีงานทำต้องไปทำงานก็เลยไม่ได้ดู
ไม่งั้นเออแน่
วันนี้ขอดูเต็มๆรอบหนึ่งได้ไหมครับ
โอ้โหเราเรายังตลกตัวเองเลยแล้วคน
น้องอ๊อฟจารีลาดกับน้องเปรี้ยวขอเชิญน้องเปรี้ยวนะฮะช่วยนิดนึงนะครับ
ไม่นะแต่ดูพี่ภาคแล้วแบบหน้าตาแบบเออไม่แต่ว่านี่จ้า
ไม่ จ้า ขนาดนั้นนะบึ้งใจไว้ก่อน
มาละ
ไม่
เดินมั่นใจ
ว่า
มันน่ารักอะมันแบบมันดูแบบ
พอประกบคู่
จะให้จะให้เต้น
เออน่า
ไอ้ออฟยัง
ด้วยกันนะครับ
เออคนนี้น่ารักดี
ไม่กล้าลุกเลย
ตรงโน้นเลยฮะตรงโน้นเลยเชิญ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 
อะไรเงี้ย ที่ที่พี่แบงค์แต่บอกทุกคนเป็นแบบเป็นเอ
ไม่ใช่มันดูน่ามันดูเหมือนผู้หญิงสมัย
ไอกันหมดเลยอะผู้หญิงอะก่อนอะมันดูแล้ว
คืออะไรอ๋อ
มีคนบอกว่าน่ารักมากแล้วอาไม่ได้ดูเลยขอดูหน่อยนะครับ
เชื่อสองสีอะ สายสายไฟประมาณนี้หมดเลยไง
พร้อมไหมฮะ
เป็นเรื่องดีไปใช่ไหม
อ่ะ ขอเพลงครับ
โอ้โหเก็บไว้ให้จะต้องมีกระเป๋าสองข้าง
หนึ่งสองสาม
เขิน
แทงโก้ เอางงงง
เอาเอาจับจับวิวแค่นี้เออทุกคนก็จับวิวแค่นี้
ขอขอ
เอาว่าพอแล้วพอ ขอบคุณครับขอบคุณน้องเปรี้ยว
ยืนจดคอมเมนต์ให้
แทงโก้ครับ
เอาแทงโก้ใช่ไหมคะ
มีด้วยค่ะมีด้วยนี่
อ่ะเอาใหม่ไหม
อ่า
อ่าอีกทีอีกที
ว่า
เอาใหม่เลยครับ ก็ไม่รู้เอาแทงโก้เขาไม่ออกนะ
ของใส่แล้วเหมือนจะเต้นได้นะแต่
เอาเพลงครับ
เอาเอาเยี่ยมันขึ้น
เจ็ดแปดตึม เดินก็ผิดแล้วไงที่สองก็ผิดแล้ว ไม่ต้องชะลอสิโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
กล้องซูมขาเห็นเลยว่าเดินมั่ว
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้น้องเปรี้ยว
ให้มันจบให้มันใจไปดีกว่าค่ะ
ขอบคุณมาก
แม่แม่ปรบมือด้วย
แม่แม่แม่เอาเพลงไว้ไหนวะ
เอ่อ
โอ้ชอบตั้งตรงตรง